ครับ วันนี้เป็นเรื่องเลขดัชนีนะครับ เลขดัชนีเป็นเรื่องที่ออกสอบค่อนข้างเยอะนะครับถึงประมาณเกือบ 10 คะแนน 10 คะแนน 10 คะแนนของปลายภาคก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่จะคิดว่าตัวเองจะต้องสอบผ่านหรือว่าต้องได้คะแนนดีๆเนี่ย บทนี้เป็นบทที่ง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็นบทที่ ควรจะได้ไม่ว่าจะเป็นกรณีใด ๆ ก็ตามนะครับ ทีนี้ ตัวเลขดัชนีเนี่ยมีความสำคัญยังไงล่ะ ไอตัวความสำคัญของมันเนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกว่า เป็นตัวดัชนีหนึ่งหรือว่าเป็นตัวที่บอกถึงสภาพทางเศรษฐกิจว่าเป็นยังไงนะครับ คำที่เราจะได้ยินเนี่ยจากข่าวบ่อยๆเนี่ยจะเป็นลักษณะของคำว่า ดัชนีผู้บริโภคนะในเดือนพฤษภาคมนะ สูงกว่าในเดือนมิถุนายนเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นลักษณะของการ ดูของเลขดัชนีเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบ สินค้าหรือบริการใดบริการหนึ่งอะไรพวกนี้เปรียบเทียบกับเวลาที่ผ่านไปนะไม่ว่าจะเป็น 1 ปี 1 อาทิตย์ 1 เดือน หรือว่า 1 ไตรมาสหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของเลขดัชนี เนาะ ทีนี้ ตัวดัชนีที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลนะว่าข้อมูลที่เราต้องการจะศึกษาเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะมีด้วยกัน3อย่างในการนั่นคืออย่างแรกคือราคาอย่างที่2คือปริมาณอย่างที่3คือมูลค่า ทีนี้ ลักษณะของการเปรียบเทียบเนี่ยจะเปรียบเทียบในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเป็นชั่วโมงเป็นรายวันเป็นไตรมาสหรือว่าเป็นปีอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับโดยที่ลักษณะการ พิจารณาเนี่ยหรือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนั้นเนี่ยจะเปรียบเทียบในส่วนของระยะเวลาที่เป็นส่วนใหญ่ โดยการเปรียบเทียบเนี่ยจะมีเงื่อนไขดังนี้ เงื่อนไขแรกคือ ลักษณะของเลขดัชนีราคา เลขดัชนีราคาเนี่ยใช้กับพวกสินค้าหรือบริการใดก็ตามเนี่ยที่ราคาจะคงที่แต่ปริมาณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้ก็คือจะใช้ดัชนีราคาเนี่ยมาใช้เป็นตัวชี้วัดเนาะ อันที่2เลขดัชนีปริมาณนะครับ เลขดัชนีปริมาณเนี่ยเป็นการใช้ การเปรียบเทียบนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงของปริมาณในสิ่งที่เราสนใจ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ ปริมาณคงที่ ไม่ใช่สิ ปริมาณเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงนะแต่ราคายังคงเดิม อย่างเช่น ราคาคงเดิมแต่ว่าปริมาณน้อยลง เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ อันที่3เป็นดัชนีมูลค่า อันนี้เป็นการ พิจารณาในส่วนของมูลค่าสินค้า ซึ่งมูลค่าสินค้าเนี่ยมันเกิดจากราคาคูณกับปริมาณ อย่างเช่น คุณบอกว่าคุณซื้อ เราเรียกว่า เป็น ขนมขนมหนึ่งห่อเนี่ย ราคา5บาทแต่5บาทเนี่ยมีอยู่กี่กรัมล่ะเราก็ต้องดูว่า มันกรัมละกี่บาทอะไรประมาณนี้นะ ในระยะเวลาที่แตกต่างกันเนี่ยเปรียบเทียบโดยใช้มีคำว่าปีอ้างอิงหรือปีฐานนะครับวันนี้คุณจะได้ยินผมพูดบ่อยๆเลยว่าปีฐานนะปีอ้างอิงนะ ปีอ้างอิงหรือปีฐานเนี่ยเป็นลักษณะของการบอกว่า ปีฐานหรือปีอ้างอิงอ่ะ คือปีที่เราจะต้องการใช้ในการเปรียบเทียบนะครับสำหรับในวันนี้คุณจะได้ยินผมพูดคำว่า OI OI กับ NI NI คือปีที่สนใจ OI คือปีฐาน NI คือปีที่สนใจ OI คือปีฐานนะประมาณนี้จะพูดวนไปวนมาอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะทีนี้จากทั้ง3ตัวนี้นะครับเราก็จะมีวิธีการในการคำนวณเนี่ยหลักๆก็คือเป็นลักษณะของการคิดคำนวณเลขดัชนีอย่างง่ายนะครับอีกแบบนึงคือการคิดเลขดัชนีแบบถ่วงน้ำหนัก นะ ซึ่ง เลขดัชนีราคาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย แบบอย่างง่าย จะมีด้วยกัน2วิธีวิธีแรกคือเลขดัชนีราคาอย่างง่ายแบบใช้ราคารวม ชื่อมันบอกแล้วว่ามันเป็นลักษณะของการใช้ราคารวม ซึ่งการใช้ราคารวมนั้น คือการนำเลขชุดเดียว ที่มีการรวมกันมาใช้ในการคำนวณแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นราคาสัมพัทธ์หรือว่าคุณไปเรียนอะไรก็ตามบนโลกใบนี้นะ ถ้าเกิดมีคำว่าสัมพัทธ์เมื่อไหร่จงรู้ทันทีครับคิดทุกตัวละหารเฉลี่ยซะ อันนี้ก็คือ หลักคิดง่ายๆนะครับไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรก็ตามต้องเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นดัชนีราคาสัมพัทธ์ ทีนี้ ถ้าแบบใช้ราคารวมเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบสินค้าและบริการอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าใช้ราคารวมเป็นหลัก ใช้ราคารวมเป็นหลักวิธีการคำนวณนี่จะหน้าตาเป็นแบบนี้ วันนี้คุณจะได้ยินอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันจะเป็นเนี่ย PNI P คือ price หรือราคานะครับ NI คือปีที่สนใจ OI คือปีฐานใช่ไหม เพราะฉะนั้นราคาในปีที่สนใจแล้วก็ POI คือ ราคาในปีฐานซึ่ง เราจะเป็นคนดูว่าค่ามันเป็นเท่าไหร่สูตรมันนะ I เท่ากับ sigma I เท่ากับ L จำนวน M ชนิดนะ PNI หารด้วย POI คูณด้วย100อันนี้คือสูตรของมัน ทีนี้วิธีการคำนวณล่ะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นะครับ โจทย์บอกว่าราคาขายสินค้านะราคาขายสินค้าเนี่ย ของตามครัวเรือนเนี่ยมีค่าดังนี้ตั้งแต่ปี 2537 ถึง 2540ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์ว่าต้องการ อยากทราบ ราคาอย่างง่ายโดยใช้ราคารวมนะโดยใช้ราคารวมปี 2540 540 กับปี 2537 โดยให้ปี 2537 เป็นปีฐาน ปีฐานคือปี 2537 โจทย์บอกมาให้ 40 คือปีที่สนใจนะ ตรงนี้ได้เป็น 40 อันนี้เป็น 60 นะ 60 ไอเนี้ยปีสนใจ NI ใช่ไหมอันนี้ OI I เท่ากับนะ ตามสูตรเมื่อสักครู่นะครับ PNI หารด้วย POI นี่นะPOI เนี่ยมันก็ได้มาเป็นตัวนี้ มันก็ได้มาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้หารกันได้ 1.5 1.5 คูณ 100 ได้เป็น 150 ทีนี้ เวลาสรุปนะตอนสอบเอาเท่านี้ไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียสเอาให้ทำให้ได้อะเอาให้รู้เรื่องนะครับ ในปี 2540 เนี่ยเปรียบเทียบกับปี 2537 เนี่ยมันมีค่าที่ 150 แสดงว่าณปี 40 เนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี 2537 อยู่ 50% เลข 50% นี่มาจากไหน เราต้องคิดเสมอครับว่า ในปีปกติหรือปีฐานหรือปีอ้างอิงเนี่ยมีค่าเท่ากับ 100 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น 150 นะ ลบด้วย 100 นี่นะครับ จะได้มาเป็นตัวนี้ก็คือเป็น100ลบ500 150ลบ100ได้50 50% นะครับ ทีนี้ ต่อไปนะต่อไปแล้วนะเป็นในส่วนของการคำนวณ แบบดัชนีราคาสัมพัทธ์ไอ้ดัชนีราคาสัมพัทธ์เนี่ยโดยใช้ค่าราคาสัมพัทธ์เนี่ย หลักการเบื้องต้นของมันก็คือเป็นลักษณะของการอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นการคิดคำนวณนะสินค้ารายชนิดนะใช้คำว่ารายชนิด นะครับแล้วก็ดูว่า พอมาหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสูตรมัน i เท่ากับ1ส่วน m 1ส่วน m คูณกับ pni หารด้วย poi ตัวนี้คูณด้วย100นี่คือสูตรของมัน โจทย์เมื่อสักครู่นี้เลยราคาขายปลีกปี 2537 ถึงปี 2540 เป็นดังนี้ นะข้าวกองเนื้อวัวผักหอมอะไรพวกนี้นะ รวมกันเป็น 40 60 เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยเดี๋ยวเราลองดูนะว่าค่ามันได้แตกต่างกันไหมค่าจะได้แตกต่างกันแต่มีแนวโน้มที่ใกล้เคียงกันมากนะครับโจทย์บอกว่าจงหา ดัชนีราคาอย่างง่ายแบบใช้ราคาสัมพัทธ์ในปี 2540 เมื่อนะกำหนดให้ปี 2537 เป็นปีฐาน ทีนี้ทดสอบออกแบบไหนอ๋อนี่แหละครับชัวร์นะครับก็ลองดูนะลองฝึกทำดูนะครับ ทีนี้วิธีการคำนวณอันนี้ไม่มีในหนังสือนะอันนี้ต้องจดนะต้องจดสถานเดียวเลยวิธีการคำนวณดังนี้นะครับเอาปี ที่เป็นปีที่สนใจตั้ง นะแล้วก็หารด้วยปี 2537 นะครับหารกันออกมา 10 หารด้วย7เนี่ย10 หารด้วย7คูณด้วย100นะครับมาจากสูตร I นะเท่ากับ P NI นะ NI เนี่ย NI หารด้วย POI POI เนี่ยอย่างเงี้ยนะก็คูณกันทุกตัวนะครับทุกสินค้าเลยสินค้านี้ปึ๊บตัวนี้ หารกันเอา45ตั้งหารด้วย30 3ตั้งหารด้วย5จุดสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย ปีที่สูงๆเนี่ยมักจะมีค่ามากกว่า นะมักจะมีค่ามากกว่าแต่บางทีปีที่มีค่ามากกว่าเนี่ยอาจจะน้อยกว่าก็ได้นะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาวะการนะถ้าเกิดว่ามีการแทรกแซงทางธุรกิจเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันใช้ราคาสัมพัทธ์ดังนั้นตัวนี้นะ3ตัวบวกกันถูกไหมครับได้ตัวนี้ออกมานะได้เป็น 458.7 เสร็จแล้ว สูตรมันเนี่ยมันก็คือตัวนี้บวกกันซัมลงมามันได้ตัวนี้ออกมาปุ๊บ หารด้วย1ส่วน m ไอ้1ส่วน m เนี่ยมันก็คือนี่1 2 3มีอยู่3ตัวมีอยู่3ชนิด เศษ1ส่วนอะไรก็ตามนะครับคูณกับ ค่าที่คำนวณได้เนี่ยให้เอาตัวเนี้ยให้เอา3เนี่ยมาหารได้เลย เอา3หารด้วยเอา 458.7เนี่ยหารด้วย3ซะจะได้ค่าที่ 152.9 นี่คือวิธีการที่ผมต้องการได้มานะครับในส่วนของการ คำนวณนะครับในส่วนของการวิเคราะห์ ค่า ดัชนีราคาสัมพัทธ์นะอันนี้คืออันนี้ต้องจดนะต้องจดนะครับจดนะครับ เดี๋ยวพอให้ทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวก็ทำไม่ได้อีกนะครับจดนะครับจด นะ ทีนี้ ต่อไป เลขดัชนีราคาแบบถ่วงน้ำหนักวันนี้จะจบที่เท่านี้เองนะวันนี้จะสอนน้อยมากน้อยมาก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 เลยนะครับ ดัชนีราคาแบบถ่วงน้ำหนักเนี่ยจริงๆมันมี3รูปแบบแหละแต่ว่าผมจะสอนแค่2รูปแบบพอเพราะว่าอีกอันนึงมันจะ ง่ายเกินไปนะมันเป็นทฤษฎีที่เอา Laspeyres กับ Paasche มาบวกกันหาร2เนี่ยมันก็ไม่ได้ บอกอะไรที่มันแบบ อะไรมากเท่าไหร่นะครับสองคนนี้ต่างกันยังไงล่ะสองคนนี้ต่างกันยังไงในส่วนของ Laspeyres กับ Paasche Laspeyres กับ Paasche เนี่ยมีความคิดหรือว่ารูปแบบในการคิดเนี่ยแตกต่างกัน Laspeyres นะเชื่อว่า นะ Laspeyres เนี่ยเชื่อว่า ปีฐานเนี่ย เป็นปีที่เหมาะสำหรับการใช้ในการถ่วงน้ำหนักมากที่สุดนะ โดยเน้นปีฐานมาก นะครับแต่ถ้าเกิด Paasche เนี่ย จะใช้ ปีที่สนใจเนี่ยเป็นปีฐานเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะแต่รอบนี้มันจะมี P ขึ้นมาP ราคานะ ราคา ราคา Q Q คืออะไรครับ Q คือ นั่นแหละปริมาณ ปริมาณนะปริมาณ ปริมาณนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมี PNI ก็คือราคาในปีที่สนใจ POI คือราคาในปีฐาน QNI Q ก็คือปริมาณสินค้าใช่ไหมปริมาณสินค้าในปีที่ต้องการหา QOI ก็คือปริมาณในปีฐานนั่นเอง สูตรมีเท่านี้นะครับตอนสอบมีสูตรให้นะไม่ต้องห่วงนะแทนค่าให้ถูกนะ มันมี P มี Q อ่ะ P คือ ราคา Q คือปริมาณนะ OI คือปี อ้างอิง NI คือ ปีที่สนใจอ่ะทีนี้มาดูวิธีทำ ทีนี้ ไอ้เมื่อกี้ PNI POI PNI ไอ้ POI POI ตัวเนี้ย ทำไมต้องมาแทน 42 ด้วยล่ะทำไมต้องแทน 40 ด้วยล่ะ อ่ะจากโจทย์นะครับตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่า ตารางแสดงปริมาณสินค้า 3 ชนิดนะในปีต่างๆดังนี้ คุณสังเกตตัวตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับจะแยกอยู่ว่าเป็น P นี่เป็น P นะอันนี้เป็น Q ปุ๊บเป็น Q นะครับ Q นะไม่ใช่ A นะ Q นะครับ ปริมาณสินค้าเนี่ยในปี 2540 41 42 นะไอ้ราคานะอันนี้ปริมาณ 40 41 42 นะครับ ทีนี้ ไอ้สูตรตรงเนี้ยมันเป็น PNI ใช่ไหม โจทย์มันบอกว่าต้องการ Last Price Rate ปี 2542 เทียบกับปี 2540 ซะ นะเพราะฉะนั้น 2542 ตัวนี้ก็เป็น PNI หารด้วย QOI นะเพราะฉะนั้นมันจะได้คู่นี้ออกมาคูณกัน 30 คูณ 8 ได้ช่องนี้ออกมา ขีดให้ดูนะ 30 คูณ 8 ได้นี้มา 13 คูณ 10 ได้คู่นี้ออกมา 8 คูณ 10 ได้ตัวนี้ออกมานะ ตัวต่อไปด้านล่างมันเป็น POI กับ QOI แต่ OI ปีเนี้ยมันเป็นปีฐานนะเขียนมาเลยก็ได้ครับอันนี้ OI อันนี้เป็น NI นะอันนี้เป็น NI นะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ได้มาเป็นคู่สีเขียวตัวนี้ ก็จะเป็น 25 คูณกับ 8 นี่นะครับ25 คูณกับ 8 12 คูณกับ 10 นะ5 คูณกับ 10 ก็ได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้บวกกันข้างบน 3 8 24 240 บวก 130 บวก 80 ได้มา 450 ถูกไหม 25 คูณ 8 ได้ 200 200 บวก 120 บวก 50 เท่ากับ 370 คูณ 100 เท่ากับ 121.62 ดังนั้น ในปี 2542 เนี่ยมีมูลค่าสินค้าเนี่ยสูงกว่าปี 2540 อยู่ 21.62% มีค่ามาจากไหนล่ะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าปีปกติมีค่าเท่ากับ 100 ใช่ไหมครับปีปกติหรือปีฐานมีค่าเท่ากับ 100 เอาปีที่คำนวณได้เมื่อสักครู่นี้ลบออก 100 ครับ ลบออก 100 ก็จะได้มาเป็นสรุปตัวนี้ได้กับ 21.62 นั่นเอง นี่คือวิธีการคำนวณของ Last Prior Rate ทีนี้ จะมีอีกตัวหนึ่งนะเขาเรียก Paasche Paasche เนี่ยตัวถ่วงน้ำหนักของเขาเนี่ยจะเป็นปีที่สนใจเป็นหลัก เห็นไหมคุณลองดูตรงนี้นะ มันจะต่างกันเลยอันนี้จะเป็น PNI QNI POI QNI อาจจะสลับกันเท่านั้นเอง ระหว่างปีที่สนใจกับปีฐานเอามาใช้ในการถ่วงน้ำหนักนะครับ อันนี้คือสูตรของ Paasche นะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะ P ราคา Q คือปริมาณ NI คือปีสนใจ OI คือปีฐานนะ ครับ อันนี้บอกไว้แล้วเนาะนะทีนี้วิธีทำตามนี้ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง สินค้าเดิมเลยนะ แต่ว่าโจทย์บอกว่าจงหาดัชนีราคาของ Paasche นะของ Paasche ตอนสอบคุณลองดูนะ ว่ามันจะให้หาอะไรก็ทำตามนั้นแหละ 2540 เปรียบเทียบกับปี 25 เอ้ย2541 เปรียบเทียบกับปี 2540 นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณP 2541 P 2541 P 2540 Q 2541 มาจากไหน มาจากตัวนี้ PNI QNI POI แล้วก็ QNI นะ มันก็เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการคำนวณ 2541 ใช่ไหม PNI C1 กับ C1 10 คูณกับ 9 ตัวนี้นะ 10 คูณกับ 9 นะครับ ได้ตัวนี้มา แล้วก็ 25 คูณกับ 8 ได้ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ 10 คูณกับ 8 ได้ตัวนี้มา ข้างล่างมันเป็น P นะ P 2540 ก็คือตัวนี้กับ 2541 ตัวนี้ มันก็เลยได้ตัวนี้ออกมา นี่นะคู่นี้นะครับ8คูณกับ 9 ได้ตัวนี้ออกมานะ นี่นะครับ8คูณกับ9นะ20คูณกับ8นะ แล้วก็11คูณกับ8ตัวนี้มา นี่คูณกับ100 100มาจากไหนล่ะ100มาจากสูตรนี่สูตรเนี่ยสูตรเนี่ยข้างบนหารกันออกมาได้ 118.13 ดังนั้น ในปี 2541 เนี่ย เทียบกับปี 2540 เนี่ย มันมากกว่าอยู่ 18.13% นะครับ ก็เอา 118.13 13 ลบ 100 นะ ลบ 100 ซะ ก็เท่ากับตัวนี้แหละ นี่ อ่ะ วันนี้ แบบฝึกหัด2ข้อ2หน้า2หน้า2หน้าไม่ใช่2ข้อ2หน้า3ข้อ นะ2หน้า3ข้อประมาณนั้น วันนี้สอนน้อยทำแบบฝึกหัดเยอะนะครับฝึกเยอะๆนะออกสอบแน่นอน10แต้มนะครับ นี่คือแบบฝึกหัดข้อแรกนะครับ อ่ะ ผมเปิดให้ดูแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวคนที่ดูวิดีโอก็ หยุดเอาไว้แล้วก็จดโจทย์ซะนะหรือว่าคุณอยากจะลองฝึกทำ เปลี่ยนโจทย์ซะเปลี่ยนตัวเลขซะ รับรอง นะ ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับอ่ะข้อ2นะครับข้อ2นะคนดูวิดีโอ stop เอานะครับ stop เอาแล้วก็ จดเอานะครับข้อ2เนาะข้อ2หน้าตาเป็นแบบนี้ดัชนีราคาของร้านพีเล็กกับพาเชอร์แบบถ่วงน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็ทำเลยครับ อ่ะสำหรับอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ ขอให้มีความสุขกับเลขดัชนีนะหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์คุณในอนาคตข้างหน้าเพราะว่า ผมเห็นแล้วว่ามันเป็นประโยชน์ไม่งั้นคงไม่เลือกออกสอบอันนี้แน่นอนครับผม แล้วพบกัน